ดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูวรรณจะมาสอนเรื่องความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยม จะอยู่ในหน้า ในแบบฝึกหัดในหน้า 86 87 นะคะ หน้าที่เราเรียนเนื้อหาเนี่ยจะอยู่ในหน้า 86 นักเรียนเปิดไปเลยค่ะ ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีการหาง่ายๆเลย ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยม หาได้จากผลบวกของความยาวของทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมนั้นๆนะคะ ก็คือนำผลบวกของด้านสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะคะมาบวกกัน มาดูตัวอย่างเลยรูปแรกนะคะ รูปแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ เวลาหาความยาว รอบรูปนะคะ ให้เรานำด้านของสี่เหลี่ยมทั้งหมดทั้ง4ด้าน มาบวกกัน เช่น อันนี้เขาเอา2เซนติเมตรขึ้นก่อนนะคะ ก็บวก2บวกกับ เขาเวียนลงไปด้านล่างนะคะ บวก 2.5 ก็บวก 2.5 ไป บวก 4 แล้วก็บวก 3.8 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 12.13 นะคะถ้านักเรียนลืมว่าการบวกทศนิยมบวกยังไง เดี๋ยวเรามาลองเช็คคำตอบกันว่าจะได้ 12.3 อย่างที่ในตัวอย่างเขาบอกหรือเปล่านะคะ เวลาบวกทศนิยมคือตั้งจุดให้ตรงกัน ตั้งหลักให้ตรงกัน จำนวนเต็ม มีจุดเป็น0นั่นเอง ต่อไปบวก 2.5 บวก 2.5 ตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ แล้วก็บวก 4 4 ไม่มีทศนิยมเป็นจำนวนเต็มก็คือจุด0นั่นเอง นักเรียนจะใส่จุด0หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลัก ส่วน 10 ตรงกับหลักส่วน 10 ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ต้องตรงกับตำแหน่งที่ 1 นั่นเอง แล้วก็บวก 3.8 ครบแล้วเราก็บวกเวลาบวกทศนิยมบวกจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมนะคะ บวกจากหลังไปหน้าเหมือนเดิม ขีดเส้นปิด1เส้น บวกจากหลังไปหน้านำ0บวก5ได้5บวก0ได้5บวก8ได้13ใส่3ทด1จุดใส่ไว้เหมือนเดิมค่ะ นำ2บวก2ได้4 4บวก4ได้8 8บวกอีก3เป็น11 11บวกอีก1เป็น12คำตอบที่ได้ก็คือ 12.3 นั่นเอง มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าหน่วยเขากำหนดให้มาเป็นเซนติเมตร ดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลย ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทำไมครูถึงรู้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ยาวไม่เท่ากันนะคะ ส่วนด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน ยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากัน ถ้านักเรียนไม่ใช้สูตรนะคะ ก็นำด้านทั้งหมดนะคะ ความยาวของด้านทั้งหมดมาบวกกันได้เลย ข้อนี้เขาใช้ ความยาวของด้านนี้นะคะคือ 5 บวกกับ 3 แล้วก็บวกกับ 5 แล้วก็บวกกับ 3 นำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ 16 5 บวก 3 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 8 บวก 5 ได้ 10 10 13 13 บวกอีก 3 ได้ 16 นะคะ อันนี้ถูกต้อง หรือถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับใช้สูตรนี้เลย นักเรียนหาที่ว่างจดไว้นะคะ รอบรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เท่ากับ วงเล็บ 2 คูณ กว้าง 2 คูณยาวบวกกว้าง บวก 2 คูณยาวบวก 2 คูณ กว้าง เท่ากับ แทนสูตรลงไปนะคะ แทนค่าลงในสูตรลงไป 2 นี่คือค่าคงที่ก็ใส่ 2 ไว้เหมือนเดิม ยาวของเรากว้างของเราคือ ยาวของเราคือ 5ยาวของเราคือ 3 คูณด้วย 3 บวกด้วย 2 คูณ กว้างของเราคือ 5ด้านยาวของเราต้องยาวที่สุดนะคะ ใส่ผิดนิดนึงใส่ใหม่นะ แทนค่าลงไปในสูตร 2 คูณ ยาวของเราคือ 5 บวกด้วย 2 คูณ กว้างของเราคือ 3 ด้านกว้างจะสั้นกว่าด้านยาวนะคะ พอแทนค่าลงไปในสูตรก็จะได้เท่ากับ2คูณ5ได้ 10 บวกกับ2คูณ3ได้ 6 10บวก6ได้ 16 มีค่าเท่ากันนะคะ หรืออีกสูตรหนึ่งใช้ได้เหมือนกัน สูตรของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็คือ 2 คูณ กว้างบวกยาว สูตรนี้ก็ใช้ได้นะคะ ส่วนใหญ่ครูวรรณจะใช้สูตรนี้ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็คือ 2 คูณ กว้างบวกยาว เวลาทำเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ 2 ใส่ไว้เหมือนเดิมเป็นค่าคงที่คูณกว้างกว้างของเราก็คือ 3 บวกยาวยาวของเราก็คือ 5 ก็จะได้เท่ากับ 2 คูณ 3 บวก 5 ได้ 8 2 คูณ 8 ได้ 16 มีค่าเท่ากันนะคะ นักเรียนจะใช้สูตร ไหนก็ได้นะคะ แต่ที่ครูชอบใช้เวลาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะครูจะใช้ 2 คูณ กว้างบวกยาว หรือใครจะใช้สูตรนี้ก็ได้ 2 คูณยาวบวก 2 คูณกว้าง ก็จะได้ตามนี้ เท่ากับ 16 หรือใครจะนำความยาวของแต่ละด้านนะคะมา บวกกันก็ได้ ตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไป ความยาวเป็น 3.5 เซนติเมตรหมดเลย ความยาวเป็น 3.5 เซนติเมตร หมดเลยนะคะ แสดงว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง สี่เหลี่ยมจัตุรัส จัตุรัสนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส วิธีแรกก็ให้นำความยาวของทุกด้านนะคะมาบวกกันก็คือ 3.5 บวก 3.5 บวก 3.5 บวก 3.5 ก็จะได้เท่ากับ 14มาเช็คคำตอบกัน เวลาบวกทศนิยมนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกัน 3.5 บวก 3.5 บวก 3.5 บวก 3.5 4 ตัว มาช่วยครูบวกค่ะ พอตั้ง หลังให้ตรงกันตั้งจุดให้ตรงกันแล้วนะคะ ก็บวกจากหลังไปหน้าจุดก็ใส่ไว้เหมือนเดิมที่เดิมไม่ตรงกัน5บวก5ได้10บวกอีก5ได้15บวกอีก5ได้20ใส่0ทด2 3บวกกัน4ครั้ง3 4 12บวกอีก1 3บวก3ได้6นะคะถ้าไม่จับมาคูณนะ6บวกอีก3เป็น9 9บวกอีก3เป็น12 12บวกอีก2เป็น14ได้ 14.0 หรือ14นั่นเอง คำตอบหรือ14เซนติเมตรนั่นเองหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าใช้สูตรนะคะ นักเรียนหาที่ว่างจดนะคะ สูตรมีอยู่ว่า รอบรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส เท่ากับ4คูณด้าน4คูณด้านหรือ4คูณดอนั่นเอง4คูณด้านก็นำ4วิธีคิดก็นำ4เท่ากับ4คูณด้านด้านของเราก็คือ 3.5 นั่นเอง แต่ละด้านยาว 3.5 4คูณ 3.5 ก็จะได้14เช่นกันคูณทศนิยมยังจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้มา 3.5 คูณ 4 เราไม่ต้องใส่จุดมาก็ได้นะคะความจริงแต่อันนี้มันจุดน้อยอ่ะ 3.5 คูณ 4 นะคะ4คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 วิธีคิดนะคะ4คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 4คูณ 3 ได้ 12 บวกอีก 2 เป็น 14 แต่ยังไม่ใช่คำตอบที่ ถูกต้องหรือคำตอบสุดท้ายนะคะเพราะว่ามันเป็นการคูณทศนิยม คำตอบของการคูณทศนิยมก็ให้เอาตำแหน่งของตัวตั้งและตำแหน่งของตัวคูณนะคะตำแหน่งทศนิยมของตัวตั้งและตำแหน่งทศนิยมของตัวคูณมาบวกกันตรงนี้ก็คือ ทศนิยม1ตำแหน่ง1ตำแหน่งนะคะ อันนี้ทศนิยม0ตำแหน่ง4ทศนิยม0ตำแหน่งบวกกัน1บวก0ได้1ตำแหน่งนับจากหลังไปหน้าก็จะได้1แล้วก็เติมจุดคำตอบก็คือ14นั่นเอง มาดูตัวอย่างกันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ วันนี้จะให้ทำในหน้า 87 มีทั้งหมด 6 ข้อ เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู 2 ข้อ เขาบอกว่าหาความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมและตอบคำถาม แบบฝึกหัดนี้ถ้าจะนำแบบง่ายๆทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้นำจำนวนด้านทั้งหมดมา บวกกัน ทำข้อ 1 ให้ดูนะคะ ข้อ 1 ข้อนี้ค่ะด้านที่เรารู้แล้วก็คือ 6 เมตร แล้วก็ 12 เมตร ให้นักเรียนสังเกต ขีดนะคะ ขีดเล็กๆ แต่ละด้านจะมี 1 ขีดนะคะ ตรงนี้มี 1 ขีด ด้านนี้มี 1 ขีด ยาว 6 เมตร ด้านนี้มีอยู่ 1 ขีด แต่ไม่ได้ใส่ ความยาวมา ให้เรารู้โดยอัตโนมัตินะคะว่า มีด้านเท่ากัน เป็นสัญลักษณ์การเท่ากันของด้านนะคะ ถ้าด้านนี้ 1 ขีด ด้านนี้ 1 ขีด ก็แสดงว่า ด้านนี้ก็ยาว 6 เมตรเหมือนกัน ต่อไป ถ้าด้านนี้ ยาว 12 เซนติเมตร มีอยู่ 2 ขีด ด้านตรงข้าม มีอยู่ 2 ขีด แสดงว่ามีความยาวเท่ากันก็คือ 12 เมตร ก็ให้นักเรียนนำความยาวของด้านทั้งหมดมา บวกกัน หรือถ้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้สูตร 2 คูณกว้างบวกยาวได้เลย แต่ในข้อนี้ครูจะให้นักเรียน นำจำนวนด้านทั้งหมดมาบวกกันนะคะ ก็คือ 6 ครูขอเปลี่ยนสีใหม่นิดนึง สีเข้มๆนะคะ นำแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมนะคะมาบวกกัน ด้านแรกเลย 6หาที่ว่างนะคะ 6 บวก ด้านต่อไป 12 บวก ด้านต่อไปคือ 6 ครูขอเขียนใหม่นิดนึงนะคะ6บวก12บวก6แล้วก็บวก12ช่วยกันบวกค่ะ6บวก2ได้8 8บวก8บวกอีก6ได้14 14บวกอีก2ได้16ใส่6ทด1 1บวก1บวก1ได้3คำตอบของเราคือ36คำตอบคือ36มีหน่วยเป็นเมตรมจุดนะคะตามที่โจทย์เขากำหนดให้เลย ต่อไป ตัวอย่างข้อที่5ก็แล้วกัน ตัวอย่างข้อที่5ตัวอย่างข้อที่5นะคะ ด้านนี้มี1ขีด มีความยาว7เมตรด้านนี้มีอยู่1ขีดแสดงว่ามีความยาวเท่ากันคือ7เมตร ต่อไป ด้านนี้มีความยาว2ขีด2ขีดนะคะความยาวด้านมี12เซนติเมตรแสดงว่าความยาวด้าน ที่เขาทำสัญลักษณ์ไว้2ขีดมีความยาวเท่ากันก็คือ12เมตรนั่นเอง วิธีคิดก็ให้นำ ความยาวของทุกด้านนะคะมารวมกันด้านนี้ยาว 12.5 ด้านนี้ยาว มันต้องยาว 12.5 นะคะเพราะมี2ขีดเท่ากัน มี2ขีดเท่ากันแสดงว่ายาวเท่ากันก็คือ 12.5 เมตร ก็บวกไปอีก 12.5 บวกด้านต่อไปคือ7การบวกทศนิยมต้องตั้งหลักให้ตรงกันตั้งจุดให้ตรงกัน7ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มเราจะใส่ทศนิยมก็ใส่ได้นะคะให้สวยงาม จะได้ไม่ลืมก็คือจุดศูนย์นั่นเองด้านต่อไปมีความยาว7เมตรเหมือนกันก็คือ 7.0 นั่นเอง เสร็จแล้ว พอตั้งหลักให้ตรงกันตั้งจุดให้ตรงกันนะคะก็บวกเหมือนกันเหมือนกับการบวกจำนวนนับปกติเลย มาช่วยครูบวกกันเลยค่ะ นำ5บวก5ได้10 10บวก0บวก0ได้10ใส่0ทด1ตั้งจุดให้ตรงกัน2บวก2ได้4 4บวก7 4บวก7ได้11 11บวกอีก7เป็น18 18บวกอีก1ที่ทดมาเป็น19ใส่9ทด1 1บวก1ได้2บวกอีก1เป็น3คำตอบคือ 39.0 นะคะ 39.0 หรือ 39 เมตรนั่นเอง แค่นี้เองค่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวรรณได้เลยนะคะ